สวัสดีครับ สมาชิกพี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ เจอกันในช่วงเทศกาลหยุดยาว ปีใหม่นะ เพื่อนสมาชิกท่านใดเดินทางไกลไปทางเรือก็ให้แคล้วคลาดรอดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับถึงจุดหมายถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ ใครจะดื่มจะกินก็เพลาๆลงหน่อยนะครับให้มีสติทุกเมื่อ ในการดื่มการกินนะเพื่อนสมาชิกธรรมดาเลยครับปีละครั้งเดือนละหนก็ว่ากันไป ขอให้มีความสุขในช่วงการหยุดยาวหลายท่านก็ไม่ไปไหนอยู่บ้านอย่างพ่อมหาไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้าน กับภรรยาสองตายาย <coughs> กะว่าไหว้พระข้ามปีสวดมนต์ข้ามวันก็อยู่ที่บ้านนี่แหละครับนะ ก็ไปทำบุญที่วัดใกล้บ้าน นะ เรา ทำแล้วเราสบายใจนะ ทำแล้วเรามีความสุขในสิ่งที่เราชอบก็ทำไปนะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็เช่นเคยนะเพื่อนสมาชิกถามมาในคอมเมนต์ว่า เห็นแต่พระมหานำพระสมเด็จมา หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามที่เพื่อนสมาชิกได้คอมเมนต์มาพระบ้านๆองค์อื่นมีนะ พ่อมหาทำ YouTube เป็นแอดมินมาก็เกือบ2 ปีแล้ว แรกๆก็เอาพระชาวบ้านเนี่ยมาลงแต่ระยะหลังก็ เห็นเพื่อนสมาชิกอยากดูสมเด็จกันเยอะก็เอาสมเด็จมาหลวงวิจิตรหลวงศิษย์หลวงวิจารณ์ ตามแบบที่พ่อใหญ่มหาศึกษามานะ งดดราม่านะคือย้ำนะตามแบบที่พ่อใหญ่มหาศึกษามา หมายถึงว่า พ่อใหญ่มหานี่ใช่นะแต่มันอาจจะไม่ใช่สำหรับ สมาชิกบางท่านก็ไม่เป็นไรนะ คนเรามีข้อมูลมีภูมิหลังมี background ในการศึกษาหาความรู้ต่างกันดังนั้นแน่นอนองค์ความรู้ไม่เหมือนกันนะงดดราม่านะครับนำมาลงไว้แล้วนะพระชาวบ้านรูปหล่อคณาจารย์ เหรียญคณาจารย์ หรือพระต่างๆก็นำมาลงไว้บ้างแล้วแต่ถ้าท่านอยากดูย้อนหลังก็ ไปดูได้ใน ช่องมหาส่องพระบ้านนะมีเป็นพันๆคลิปนะ2 ปีนี้พ่อใหญ่มหาทำไม่นานนะ10 นาที20 นาทีประมาณนี้ ดังนั้นพ่อใหญ่มหาก็จึงทำไว้เยอะนะทำไว้เยอะ ท่านอยากรู้เรื่องอะไรแม้กระทั่งเรื่องพระสมเด็จเนี่ยท่านอยากรู้ที่มาที่ไป background ต่างๆบล็อกต่างๆพิมพ์ต่างๆเนื้อหาต่างๆพวกนี้ background ภูมิหลังวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อ เรื่องเล่านิทานอะไรพวกนี้ <laughs> กล่าวไว้หมดแล้วในช่องมหาส่องพระบ้านเนี่ยท่านไป search ดูได้นะอย่างองค์เนี้ยเห็นแล้วอ๋อเลยใช่ไหม <laughs> สายพระเนื้อผงเนี่ยสายพระปิดตาเห็นแล้วอ๋อเลยนะอ๋อก็คือ นั่นแหละครับงดดราม่านะเอาที่ชอบนะ อย่างองค์เนี้ย ตั้งเนี่ยไหมตั้งอันนี้แม่เหล็กดูดติดนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย <coughs> เนี่ยดูดติดนะเนี่ย ตั้งอยู่พระแท้ต้องตั้งอยู่นะ เนี่ยหลายท่านพิสูจน์เห็นไหมครับ แต่ปัจจุบันปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนี่โอ้โห ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนี่เนื้อ ลงลักนี่ ใส มันวาวโอ้ย ดูง่ายแท้ตาเปล่ากับแท้ แบบไม่ส่องก็ดูง่ายแบบ เก๊ตาเปล่าก็ดูเยอะนะเนี่ย เรียบเลยนะ ที่เราเห็นในตลาดนะโอ้โห เรียบเหมือนพื้นกระดานเลยนะ <laughs> แต่ของแท้เขาจะไม่เรียบนะอย่างเงี้ยเห็นไหมครับไม่เรียบนะเพื่อนสมาชิกแต่การไม่เรียบของท่านเนี่ยมหัศจรรย์อย่างหนึ่งคือตั้งอยู่นะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะพ่อยมหาก็ไม่ทราบได้นะเนี่ย เอาแม่เหล็กมาดูดก็ดูดติดนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยเอาแม่เหล็กมาดูดก็ดูดติดนะ อย่างนี้นะครับ เนี่ยติดเลยนะ ลองอีกรอบนะเพื่อนสมาชิกนี่นะ วาง พิสูจน์แบบบ้านๆนะ บางองค์ก็ติดบางองค์ก็ไม่ติดนะ ในชุดใหญ่เนี่ย เห็นไหมครับ คือเขามีแร่นะเขามีแร่ธาตุกายสิทธิ์นะ เป็นพิมพ์ชลุเล็กนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยเป็นพิมพ์ชลุเล็ก <coughs> เห็นไหมครับนี่ดูง่าย คือไหลทางด้านฝามือเราซ้ายของพระจะยกสูงขึ้นเห็นไหมยกสูงขึ้นนะ แล้วถ้าเราดูอันนี้ต่ำด้านซ้ายเราขวาพระจะต่ำเห็นไหมครับ เนี่ยเวลา ดูเนื้อ พิมพ์ประกบเราทราบกันนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย แต่เวลา ถ้าของเลียนแบบก็จะตรงมาเลยนะ ครูบาอาจารย์หลายท่านเราสังเกตนะเนี่ย <coughs> ถ้าเป็นของแท้เขานี่เส้นตรงนี้ก็จะ เหมือนกับขยับไปด้านหน้าอย่างนี้นะ ถ้าของเลียนแบบก็จะตรงนะตรงนี้เลยนะตรงนี้เลย แต่ว่าของแท้พิมพ์ประกบเขานี่ ปึ๊บมาก็จะเห็นไหมครับนี่ขยับไปด้านหน้าเลยนะเนี่ยเบี้ยวไปด้านหน้าอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะเป็นอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะลักษณะพิมพ์ประกบเขานะ ด้านนี้เหมือนกันนะเพื่อนสมาชิกนี่เห็นไหมครับ เนี่ย ไหลมาแล้วก็สะบัดไปด้านหน้าเห็นไหมครับเนี่ยสะบัดไปด้านหน้าอย่างนี้นะเนี่ย ตรงต่อ รอยประกบตรงนี้นะเนี่ยสะบัดมาด้านหน้าอย่างนี้นะ เนี่ยพิมพ์ชลุเล็กนะเนี่ยดูด้านหลังสิครับดูลักโบราณลักร้อยปีเขานะ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้คือแท้ตาเปล่าเรานะ เวลาเราดูอย่างนี้นะ ดูด้านข้างเนี่ยเนื้อเขาแขนเขาเนี่ย เขาจะมองไม่เห็นด้านซ้ายแล้วนี่แขนด้านซ้ายนะ เนี่ยซ้ายเราฝาองค์พระนะเอาง่ายๆเนี่ยซ้ายเราฝาองค์พระเนี่ย ถ้ามองดูอย่างนี้นะฝาเราซ้ายองค์พระนะแขนเนี่ย อวบใหญ่ไหมครับมองข้างๆเขา จะปิดแขนด้านนี้เลยนะ เนี่ยเขาให้สังเกตดูขนาดนั้นปกติมันจะไม่เห็นถ้าเรามองอีกด้านหนึ่งอย่างเงี้ยนะ เราก็จะเห็นแขนด้านนี้แต่มองแขนด้าน ขวาเราซ้ายองค์พระเนี่ยมองปั๊บเราจะไม่เห็นแขนด้าน ซ้ายขวาองค์พระเลยนะ ท่านดูอย่างนั้นนะแล้วดูเนื้อลักโบราณลักเก่าลักร้อยปีเห็นไหมครับเนี่ย เขาจะไม่เรียบตึงไม่มันวาว เนี่ยสวยงามอย่างนี้นะ งดดราม่านะ <laughs> แท้พ่อใหญ่มหานะท่านดูแท้ไม่แท้เรื่องของท่านนะแต่พ่อใหญ่มหาดูแล้วนี่แท้แน่นอนนะชุดนี้หายากมากเลยนะเพื่อนสมาชิก เบญจภาคีพระปิดตาเนี่ยโอ้โหถ้าหากว่าเป็นคนที่ไม่ชอบจริงๆหาไม่ได้เลยนะ อันนี้หลวงปู่แก้วนะนี่โอ้โหราคาเนี่ย นักการเมืองหัวหน้าพรรคอดีตหัวหน้าพรรคหนึ่งของรัฐบาล <coughs> แกนนำในยุคลุงตู่เนี่ยรู้ใช่ไหมครับแกนนำยุคลุงตู่ใครเป็นเลขาธิการพรรคในยุคนั้นนะ300 ล้านนั้นที่เขามีนะแต่ไม่รู้จริงเท็จประการใดเขาพูดอย่างนั้นนะ เพื่อนสมาชิกดูปิดตาพระมหาองค์นี้นะ จะเหมือนของเซียนดังท่านหนึ่งนะ เซียนดังชื่อพระจนะ <laughs> พระจนะถ้าอ่านเต็ม ไม่รู้อ่านว่ายังไงนะเซียนไม่อยากเอ่ยชื่อท่านนะเพราะว่าท่านเป็นเซียนระดับประเทศนะเดี๋ยวจะหาว่าเราไปแอบอ้าง <laughs> พ่อใหญ่มหาไปดูคลิปหนึ่งของท่านนะพระปิดตาท่านลงไว้นานแล้วนะ โอ้2 ปีแล้วมั้งไปดูเพื่อนสมาชิกลองไปดูย้อนหลังได้นะ ชื่อท่านที่เป็น ชื่อถ้าเรียกตามอักษรมันคือพระจนะ <laughs> ถ้าอ่านเต็มอ่านว่ายังไงพระจนะนั่นแหละท่านลองไปเสิร์ชดูได้พระปิดตาของท่านนะโอ้ยคนดูเป็นแสนครั้งนะคลิปนั้นนะ ไม่ใช่ท่านมาเหมือนของพ่อใหญ่มหาของพ่อใหญ่มหาโดยเหมือนของท่าน <laughs> นะ หลังจากใครดูคลิปนี้จบท่านลองไป search ดูได้นะถ้า จริงเท็จประการใดตรงยังไงคอมเมนต์มานะ พ่อใหญ่มหาให้ นอนให้เอาตีนมาเหยียบหน้าเนี่ยถ้าหากว่าไม่ตรง <laughs> เหยียบก่อนไม่ได้นะเพื่อนอาจจะบอกเหยียบก่อนได้ไหมมหาไม่ให้เหยียบก่อนนะท่านต้องไปดูก่อนแล้วค่อยมาเหยียบ <laughs> นะ ของพ่อใหญ่มหาไม่เหมือนของท่านนะเหมือนเลยท่านถ้าไม่เจอท่านเจอแน่นอนท่านลองไป search ดูได้นะ บอกว่าพระปิดตาของเซียนดังนะไลฟ์สดพระปิดตาของเซียนดังที่ชื่อ ตัวอักษรพระจะนะนะที่อ่าน <laughs> ท่านลองไปไล่ดูนะโอ้โหพ่อใหญ่มหาเห็นพ่อใหญ่มหาดูเกือบ20 ครั้งนั้นคลิปเนี้ย โอ้โหดูแล้วเนี่ยขนลุกขนพองนะทำไมของเราไม่เหมือนของท่านนะ ไปเหมือนได้ไงแล้วพระที่ท่านบอกว่าราคาเป็น 10-20 ล้านเนี่ยเมื่ออยู่ในมือเราชาวบ้านได้ยังไง เมื่ออยู่ในมือพ่อใหญ่มหาได้ยังไงแล้วลักษณะการผ่านการใช้มันเหมือนกันนะเหมือนคู่แฝดเลยนะ แสดงว่า พระองค์เนี้ยจะต้องออกจาก พี่น้องตระกูลเดียวกัน แต่อาจพี่น้องสองคนนี้อาจจะนะ ไปอยู่คนละที่นะแล้วก็สุดท้ายก็มาอยู่ในมือของ คนละคนนะ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆดูสิครับเนี่ย โอ้โห เนี่ยหากันให้กวักเลยนะ <laughs> เนี่ยองค์เนี้ยพิมพ์เนี้ยเนื้อเนี้ยทรงเนี้ยโอ้โหปัจจุบันเนี่ยนะ หากันให้กวักเลยนะ <laughs> ถามว่าพระยามหาแล้ว เอาแม่เหล็กมาดูดก็ดูดติดนะ แต่ว่าในคลิปนะเซียนใหญ่เขาไม่ได้เอาแม่เหล็กมาดูดนะแต่พ่อมหาทำเองนะ ถ้าเอาแม่เหล็กมาดูดก็ดูดติดเหมือนกันของเซียนใหญ่นะแต่ของพ่อมหาดูเห็นไหมดูดติดด้วยนะ เห็นไหมเพื่อนสมาชิก โอ้โหดูแล้วนี่ ขนลุกขนพองเลยใช่ไหม ดูอีกรอบนะ เนื้อเนี่ยทรงเนี่ยหากันให้ปักเลยนะเนี่ย เห็นไหมเพื่อนสมาชิก แต่ว่าในคลิปนั้นไลฟ์สดในครั้งนั้นเซียนใหญ่เขาไม่ได้เอาแม่เหล็กมาดูดนะแต่พยายามหาทำเองนะเนี่ย โอ้โหราคาไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย ไม่ปล่อยนะไม่ปล่อยพยายามหาไม่ปล่อยคือมีแค่นี้แหละครับเอามาให้ดูแล้วก็อันนี้หลวงปู่ยิ้มนะ อันนี้หลวงปู่ยิ้ม หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวกาญจนบุรีนะ อันนี้ก็เรียกว่าพิมพ์ <coughs> ก็มีพิมพ์ เขาเรียกว่า กระจายนะ พิมพ์กระจายพิมพ์ จอบเล็กจอบใหญ่พิมพ์สังกระจายเนี่ย พระปิดตาหลวงปู่ ยิ้มวัดหนองบัวกาญจนบุรี พุทธคุณเนี่ยคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะเพื่อนสมาชิก ต้องถาม นายทหารภาค3นะ ถ้าใครมีพ่อมีแม่หรือว่าเป็นคนยุค90ยุค90เหมือนพ่อใหญ่มหาเนี่ยก็คงจะมีพ่อหรือมีแม่หรือมีญาติที่เป็นทหารภาค3นะ ในสมัยนั้น ช่วงที่รบกับลาวที่ร่มเกล้าก็ยังเกิดทันนะใครเกิดทันบ้างนะพ่อใหญ่มหาช่วงนั้นโอ้อายุ ปี30 293 28 2930ช่วงนั้นอายุ20ปีพอดีนะ20ปีพอดีปีที่บวชพระเลยนะ เป็นเณรมาได้5ปีแล้วก็มาบวชพระในปี30พอดีเลยนะ นั่นแหละ ยุคนั้นน่ะ รู้สึกว่า <coughs> ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อท่านนะ ท่านเป็นแม่ทัพ ท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบกนะ ท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะขออนุญาตที่เอ่ยชื่อท่านนะตอนนี้ท่านก็ ยังมีชีวิตอยู่นะท่านเป็น โอ้โหอีสานเขียวในยุคนั้นคนอีสานต้องรู้จักท่านนะ จิ๋วหวานเจี๊ยบ <laughs> พ่อใหญ่มหายังจำจิตตาท่านได้นะตอนนั้น <coughs> ท่านใส่แว่นนะ ท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบกต่อจากพลเอกอาทิตย์นะ พลเอกอาทิตย์ ช่วงนั้นป๋าเปรมเราก็เป็นนายกใช่ไหมพลเอกอาทิตย์ก็เป็นผู้บัญชาการทหาร บกผู้บัญชาการทหารสูงสุดพอ เกษียณเสร็จก็มาเจอพลเอกชวลิตก็เป็นลูกป๋าอีกคนหนึ่งคนนะ เป็นลูกป๋าเหมือนกัน ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการ ทหารสูงสุดด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะ <coughs> นั่นแหละ ท่านก็รบกับลาวนะลาวโอ้ย พ่อใหญ่มหาเคยเล่าไว้นะเคยเล่าไว้ในช่องมหาสองบ้านนี่แหละนะ เฉพาะลาวเนี่ยโอ้โหไม่พอมือไทยหรอกเพื่อนสมาชิกบอกเลย แต่ปรากฏว่า ลาวเวียดนามมาช่วยนะ สงครามร่มเกล้าถ้าเราทราบดีนะ โอ้โหลาวมีเวียดนามมาช่วยนะ เวียดนามยังไม่พอ มีทหารไม่ทราบฝ่ายมาด้วยนะ ทหารไม่ทราบฝ่ายก็คือพวกรัสเซียนะ ทหารรัสเซีย <laughs> แถวคือสรุปก็คือพวกคอมมิวนิสต์นะ มาช่วยกันลุมกินโต๊ะประเทศไทยนะ ประเทศไทยก็สู้ยิบตาเลยนะสู้จนลูกปืนใหญ่หมดอะนะ ไทยก็ธรรมดาที่ไหนล่ะ ก็มีจีนนี่แหละครับมาช่วยจีนก็เอาลูกระเบิด ลูกปืนมาช่วยนะ <coughs> ไม่ต้องพูดถึงอเมริกันนะ อเมริกันนี่โม้ขี้คุยตาขาวนะ ดีแต่ประชาธิปไตย <laughs> ดีแต่ประชาธิปไตยเวลาจริงๆก็ไม่ได้ช่วยไทยเท่าไหร่หรอกครับโอ้มีแต่ช่วย จัดการไทยไม่ว่านะอเมริกันเนี่ย ใครที่ชอบ ประชาธิปไตยอเมริกันใครที่ชอบบูชาฝรั่งอเมริกันนี่ท่าน โดนอเมริกันล้างสมองแล้ว <coughs> ไทยรบสู้ยิบตาจนลูกกระสุนหมดอ่ะนะจนจีนก็ต้องส่งลูกกระสุนมาช่วยนะนี่คือเพื่อนแท้เลยนะจีนนี่นะหรือแม้กระทั่ง ก่อนหน้าจะมาช่วยเราอีกจีนก็ช่วยนะช่วงเขมรแดงรบกับยวนนะ จนยวนปรามาสไทยว่าถ้าเขาจะบุกไทยชั่วโมงเดียวถึงกรุงเทพเลยนะก็จริงนะรถถังประมาณ300คันเขามารออยู่ที่โนนหมากมุ่นแล้วนะพ่อใหญ่มหาเป็นคนตาพยาน ในสมัยนั้นในยุคนั้นรู้ดีนะ โอ้โหรถถังยวนมาอยู่ที่บ้านโนนหมากมุ่นไม่ต่ำกว่า100คันเกือบ300คันเตรียมที่จะวิ่งเข้ากรุงเทพแล้วนะ <laughs> ปรากฏว่าจีนเขายอมที่ไหนล่ะ สมัยนั้น ท่าน <coughs> อาจารย์คึกฤทธิ์เราไม่ธรรมดาแล้วครับท่านคง มีอะไรสักอย่างท่านไปเยี่ยมไป เยือนจีนไง เยือนจีนกลับมาก็มาเกิดสงครามพอดีนะ <coughs> ท่านเหมาท่านก็ เมตตาธรรมนะท่านก็รู้นิสัยคนไทยดีนะ โอ้โหสงคราม7วันยังเกิดขึ้นนะ ยวน จะบุกไทยทางด้านใต้ทางด้านเหนือติดกับจีนน่ะ เขาส่งกองกำลังทหารมาเลยจีนเขาก็ตายเยอะนะเพื่อนสมาชิก <coughs> จีนตายเกือบแสนนะไม่ใช่ว่าเขาไม่ตายนะสงครามครั้งนั้นน่ะ จีนเขาก็ตายเยอะนะส่วนเวียดนามนี่ตายหมดต้องกอง <laughs> ทั้งประเทศ <laughs> ไม่ต่ำกว่า300,000 นายตายเกือบหมดนะต้องเอารถถังจากโนนหมากมูลที่จะบุกไทยต้องเอารถถังขึ้นเหนือเลยนะทั้งปืนใหญ่ทั้งคนทั้งทุกอย่างเตรียม ป้องกันชายแดนแต่ที่ไหนได้จีนเขาทะลุทะลวงมาจะถึงฮานอยแล้วนะ สั่งสอน เวียดนามภายใน7 วันเสร็จสับปั๊บเขากลับเลย นั่นแหละยวนจึงไม่ได้ <laughs> บุกไทยตามที่คุยไว้ว่า7 วัน สั่งสอนได้เลยแล้วเขาก็จบนะ จีนก็กลับประเทศ ยวนก็ เลิกรบกับเขมรแดงเลยตั้งแต่บัดนั้นนาทีนั้นเลย <laughs> หมดคนหมดกำลังไปเยอะนะ ให้แค่ฮุนเซนปัจจุบันเนี่ย ฮุนเซนคนปัจจุบันเนี่ยของเขมรเนี่ย มารับมือแทน <laughs> ถ้า ฮุนเซนไม่มีเวียดนามมาช่วยในยุคนั้นก็ฮุนเซนก็เรียบร้อยไปเหมือนกันแหละครับ นั่นแหละเวียดนามก็มาช่วยฮุนเซนไว้จนจะทะลุเข้าไทยแล้วจึงได้โม้ว่าวันเดียวถึงไทยกรุงเทพเลยนะ ที่ไหนได้7 วันเรียบร้อย อันนี้คือเล่าให้ฟังนะ อันนี้มาไกล <laughs> นั่นแหละครับเล่าให้ฟังว่าทหารภาค3เขาปกป้อง เรียกว่าบ้านหล่มเกล้าเนี่ยนะโอ้โหมีปิดตาของหลวงปู่ยิ้มนี่นะ ปืนยิงไม่เข้าเพื่อนสมาชิกแล้วก็มี เหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะทหารไทยช่วงนั้นเป็นทหารเรียกว่านิรนามเหมือนกันนะ ไปช่วยลาวรบนะ <coughs> ลาวช่วงนั้นนะมีลาวเหนือลาวใต้นะลาวฝั่งประชาธิปไตยกับลาวฝั่งคอมมิวนิสต์นะ คือทหารไทยก็ไปลาวก็เยอะนะ เพื่อนสมาชิกคงทราบทุ่งไหหินใช่ไหม สงครามทุ่งไหหินนะนั่นแหละครับ มีสมาชิกพ่อใหญ่มหา เป็นคนเคยไปรบลาวมาด้วยนะนานแล้วท่านคอมเมนต์มาคุยกันนะ ท่านก็มีหลวงปู่ยิ้มเหมือนกันนะมีหลวงปู่ยิ้มติดคอไปรบ ที่ลาวทุ่งไหหินเนี่ยโอ้โห ลูกระเบิดลงเนี่ยเป็นบ่อเป็นหลุมเลยนะกระเด็นไปต้องโอ้โหเพื่อนในตาเห็นจะๆเนี่ย กระดูก เศษแขนศีรษะกระเด็นกระดอนคนละทางให้เห็นจะๆได้ท่านบอกนะแต่ตัวท่านเนี่ยมีหลวงปู่ยิ้มที่คอเนี่ยไม่เป็นไร เห็นไหมเพื่อนสมาชิก ทหารไทยก็ไปเป็นทหารนิรนามช่วยลาวรบก็มี <laughs> เหมือนว้าแดงกับไทย <laughs> เรียกว่าไทยใหญ่นะ ไทยใหญ่ปะทะก่อนเปิดก่อนกับว้าแดงนะไทยเราอยู่นิ่งๆนะแต่ปรากฏว่ามีทหารไม่ทราบฝ่ายนะ มีเหมือนกันไทยเราเล่นบททหารไม่ทราบฝ่ายทหารนิรนามนี่มาตลอดกาลนะ ทหารไม่ชอบ รับรองพางอะนะก็ไม่ว่ากันนะเป็นกลยุทธ์นะ ทหารไม่ทราบฝ่ายช่วยไทยใหญ่รบนะก็ไปคิดดูว่าเป็นใครนะ <coughs> อันนี้เล่าสู่กันฟังนะทหารภาค3มันก็รู้ดีนะ ตอนนี้ถ้าหากว่านายทหารท่านใดหรือว่าใครก็ตามที่มีหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัวกาญจนบุรีเนี่ยท่านอยู่การนะ มีปิดตาท่านนะโอ้โห อย่าปล่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะเนื้อขี้เป็ดเขาบอกนะ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เนื้อขี้เป็ดอะนะ ท่านรักษาไว้ดีนะเนี่ยอันนี้แท้แน่นอนนะท่านไปเปิดดูได้นะใน Google ในเน็ตในสื่ออะไรท่านไปดูเทียบเคียงได้เนี่ย ไม่เจ๊นะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย โอ้สุดยอดเลยนะองค์นี้นะ อันนี้พ่อใหญ่มหายังไม่ได้เห็นประสบการณ์โดยตรงกับหลวงปู่ยิ้มแต่ว่า ศึกษาเล่าฟังจากคนที่เขามีประสบการณ์นะแล้วก็มาเนี่ยหลวงปู่จีนเนี่ยเห็นไหม <coughs> หลวงปู่จีนวัดเชิงเลนนะ หลวงปู่แก้ว หลวงปู่ไข่เนี่ยเป็นศิษย์ของหลวงปู่ จีนนะเพื่อนสมาชิก นะหลวงปู่แก้ว วัดเครือวันหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเนี่ยเป็นศิษย์ของหลวงปู่จีน วัดท่าลาดเหนือนะเนี่ย วัดท่าลาดเหนือพิมพ์แข้งมอนใหญ่นะ โอ้หลังเบี้ยนะนี่หลังเบี้ยโอ้โหแบบ สุดยอดเลยนะองค์เนี้ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับเนี่ย มีรอยนิ้วมือหลวงปู่กดเลยนะเนี่ย รอยนิ้วมือนะ ดูของแท้ดูง่ายนะเพื่อนสมาชิกท่านอย่าไปมโนเยอะนะไอ้พวกที่เขาขายผ้ากันเนี่ยมันมโนเยอะคิดเยอะมันคิดแต่ค้าขายมันคิดแต่เอาเงินเอาทองนะ คิดแต่ว่าฉันจะหลอกพวกนี้ได้ยังไงซื้อมา 50,000 ไปขาย5 ล้านมีมาแล้วนะ ซื้อพระนางพญา25 บาทตลาดนัดไปขาย25 ล้านให้กับ เจ้าพ่อสื่อมันก็ ฟ้องร้องกันอยู่ตอนนี้นะไอ้พวกนี้มโนเยอะนะ ของจริงของแท้อยู่กับเราชาวบ้านเนี่ยแข้งมอนใหญ่โอ้โหแบบ สุดยอดเลยนะเนี่ย อันนี้คือหลวงปู่จีน นะ <coughs> นี่แหละหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลนนะ เหมือนนั่งพับเพียบเนาะเนี่ยหลวงปู่ไข่เหมือนไข่ผาซีกไหมเพื่อนสมาชิกเหมือนนะ อันนี้คือพิมพ์ใหญ่นะหลังเบี้ยพิมพ์ใหญ่หลังเบี้ยนะลงรัก เนี่ยคือ เนื้อว่านเครือกุ๊กไก่หรือว่าเครือไก่กุ๊กเนี่ยเหมือนเนื้อว่านเนื้อเดียวกันกับนี่เลยนะเนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนี่เห็นไหมครับ เนี่ย เครือฝากลักเครือกาหลงเครือกาเอา ยอดลักยอดลม ยอดลักลากลักลากยมลากขนุนเครือไก่กุ๊กหรือว่าเครือกุ๊กไก่นี่หลวงปู่แก้วเนี่ย โอ้โหว่ากันว่านะถ้าเครือไก่ตัวผู้นะไปยืนตีปีกร้องขันที่เครือไก่กุ๊กนะ ตีปีกร้องขันนะโอ้โหไก่ตัวเมียวิ่งมาเป็นฝูงเลยนะเนี่ย นะมวลสารนะดูมวลสารนะ คือชาวบ้านไปช่วยหลวงปู่กดพิมพ์เนี่ยลืมล้างมือกลับบ้านเนี่ยกลับไม่ถูกนะหลงซอยเข้าบ้านตัวเอง ว่ากันว่าอย่างนั้นนะ ถ้าใส่ในกระเป๋าขึ้นบ้านใครถ้าหล่นใส่ตุ่มใครต้องเทน้ำออกหมดทั้งตุ่มนะถ้ากินน้ำเข้าไปเนี่ยโอ้โห ยกบ้านยกครัวเลยนะเนี่ย โอ้โห เขาจึงนิยมลงรักเนี่ยรุ่นหลังๆเนี่ยลงรักปิดไว้เพื่อที่จะไม่ให้ลงรักปิดทองไว้เพื่อที่จะไม่ให้มวลสารเนี่ยหลุดออกมา ไปถูกใครเข้านะ แค่ดมกลิ่นนี้ก็โอ้โหเดินตามแล้วนะ แค่ดมกลิ่นนี้ก็เดินตามแล้วเนี่ยขนาดนั้นเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เอามาให้ดูเทียบให้ดูก็นี่เห็นไหมครับดูเนื้อนี่เหมือนกันเลยเนี่ยมีเนื้อลักษณะแบบเดียวกันเนี่ยเครือไก่กุ๊กเหมือนกัน เนี่ยก็คือท่านเป็นศิษย์ไงหลวงปู่ไข่หลวงปู่แก้วเนี่ยเป็นศิษย์ของหลวงปู่จีนไง เนื้อมวลสารสามท่านนี้จึงใกล้เคียงกันไง เนี่ยเห็นไหมครับนี่ เราจะมาดูว่าเนี่ย หลวงปู่จีนเห็นไหมครับเนี่ย เนื้อลักษณะคล้ายๆกันเลยเนี่ย หลวงปู่จีนแล้วก็มาหลวงปู่แก้วเห็นไหมครับเนื้อ ใกล้ๆกันเลยคล้ายกันเลยเห็นไหมครับไม่แตกต่างกันเลยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเนื้อสามท่านนี้นะ แล้วก็เนี่ยเหมือน ไข่ผ่าซีกเลยนะเนี่ย ที่สำคัญก็คือ ศอกทางด้านขวามือเราซ้ายของพระจะต่ำเห็นไหมต่ำ ศอกซ้ายมือเราขวาของพระยกสูงขึ้นเห็นไหมลักษณะท่านั่งพับเพียบแล้วก็เป็นพระที่รู้วันตายตัวเองนะ เช้ามาที่จะวันที่ท่านจะมรณภาพเนี่ยท่านก็ อาบน้ำ ทรงจีวรใส่ผ้าสังฆาติแล้วก็ให้ลูกศิษย์เอาดอกไม้ธูปเทียนมาท่านก็ ขอขมาพระพุทธรูปกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแล้วก็เข้าฌาน แล้วก็มรณภาพเลยนะเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆนะ นี่คือ พระปิดตา เบญจภาคีราชินีแห่งพระเครื่องราชันแห่งพระบูชา ปิดตาแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาท่านว่าอย่างนั้นนะ ถ้าใครมีพระปิดตาแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาทั้ง5องค์นี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะเพื่อนสมาชิก ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ